なく
จะส่งกลับบ้านเก่าให้แบบไม่ต้องเจ็บปวด นี่บัฟเวท วางกับดักไปเรียบร้อย ได้ผลไหมนะ เอาเยอะมันหลบได้
この老いぼれ狐か。
ตาจิ้งจอกเท่า ไอ้สานี่มาแล้วเรามาแล้ว
またあんたか。
แกอีกแล้ว
何者だ。
แกเป็นใครกันแน่
水篠神
ฉัน ซองจินอู
E 級だ。
พระเอกนี่ล่ะโอ้ยแรงอี
さあ楽しもうじゃないか。
ยังไง <coughs> ที่เกิดเหตุครับมาครับหมูมันต่อสู้กันเนี่ย
ついてこられるか。
เอ้ยทำไมมันเป็นท่าไหนนะ อุ้ยมันหายตัวโอ้มันบินได้ยังไงฮะ
おいおい、逃げるつもり。
โอ้มันป่ามัน กันได้ฉันรู้แล้วฉันจะเคาน์เตอร์แก ตุยซ้ำมึง ออกมา โดนซะ โดน โอ้ไม่ตัวมันใหญ่จังเลยวะ โอ้ย มาเขาให้
よそ見なんて余裕だな。
ได้ข้างหลัง เอาดิ โอ้โห เราใช้ skill จิตสังหารครับนี่เบิกเนตรยังไง
なんだよこれ。
นี่มันอะไร
なんだ。
อะไรกัน
目の前を覆うこの闇、
ความมืด ที่ ปิดบังเบื้องหน้า
奴の影法師なのか。
เงาของเจ้านั่นมันงั้นหรือ แกเป็นใครกันแน่
ハンターとは幾度となく死を見届け、生存を勝ち取る生き物だ。
ฮันเตอร์น่ะคือเราคนที่พิชิตโอกาสรอดจากความตายนับครั้งไม่ถ้วนยังไงล่ะ
負けた僕が
ฉันแพ้ก็เลยต้องตายไงล่ะ
死ぬ。この法則は至極当然のこと。
กฎข้อนี้มันเป็นเรื่องของธรรมชาติ
あんた一体。
แกเป็นตัวอะไรกันแน่
俺も自分の正体が気になって仕方ない。
ไม่รู้เรื่องนั้นฉันก็สงสัยเหมือนกัน
秘密兵器もたちが悪い。
แต่พวกที่ความลับเยอะนี่ก็แย่ไม่แพ้กัน
もし戦うたび強くなるハンターだとしたら、
หากเป็นฮันเตอร์ที่พัฒนาขึ้นทุกครั้งที่ต่อสู้
俺がどこまで強くなれると予想する？
คิดว่าจะแข็งแกร่งขึ้นถึงขั้นไหน
あんたの影法師は
เงาของแก
闇とつながってるよ。
มันเชื่อมต่อกับความมืดอยู่
その闇の深さだけ
แกจะแข็งแกร่งขึ้น
強くなれるだろう。
เท่ากับความลึกของความมืดนั้น